วันนี้เราจะมาแนะนำแอร์ที่ happy ที่สุด นั่นก็คือ แอร์ Fixed Speed ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Eminent Air Happy Earth หนึ่งศูนย์สอง ด้วยระบบ Fixed Speed ทำให้ห้องของคุณเย็นทันใจ แถมยังดีต่อสุขภาพ เพราะมี Pre-Filter และ พี เอ็ม สองจุดห้า Filter บ้านที่มีแมวเหมือนโนเนี่ย ก็หายห่วงได้เลยค่ะ เมียว ทีนี้มาดูฟังก์ชันกันเลยค่ะ Sleep Mode ที่ช่วยให้คุณหลับสบายทั้งคืน ไร้เสียงรบกวน และยังช่วยประหยัดพลังงาน ใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง นวัตกรรมเพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แถมยังรักโลกด้วยนะคะ เพราะโครงหน้ากากแอร์เนี่ยทำมาจากพลาสติก ประเภทที่นำกลับมาใช้ใหม่ หรือว่ารีไซเคิลได้อีกด้วย แอร์ดีๆแบบนี้เลยค่ะ ที่โนอยากจะแนะนำให้ทุกคน